เลย ได้
กูไม่ได้กูไม่ได้ใช้นานแล้วเลย
มวยตอนแรกอะยังไม่หมดแล้วพี่ก็ไปใช้มั้งใช้อย่างบ่อยหมดเลยหมดตูดเลยแล้วก็ดูอ๋อไอ้เหี้ยฝาเรือ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาชวนน้องเตะบอลนะครับผม ทีมผมก็เนี่ยครับเนี่ยเมสซี่เนี่ยเพิ่งซื้อเมสซี่มาเดี๋ยวโชว์เมสซี่เลย
โอ้โห
ร้อยหกครับผมตึงๆดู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 
แต่แพ้ลงเลยนะ แต่แพ้ลงเลยนะ
เออก็ลงหมดแหละ
เออ
ปั่นโค้งเก้าสิบเก้าโอ้โห ขี้กระจุยอะครับ
ตัวกลางๆก็นะเปิดบอลเปิดโมง
<laughs> ขี้กระจุย
เนี่ยเดี๋ยวโดนเปิดโมง อ่อนให้แล้วกันไม่เปิดโมงละ
เปิดโมงมึงกี่รอบแล้ววะฮะ
อ่อนให้อ่อนให้ไม่เปิดโมงละ
โดน โดนมึงกี่รอบแล้วเปิดโมงเปิดโมงไหนเฮีย
อือหือ ไม่เปิดโมงละอ่อนให้ก็ได้อะอ่อนให้เด็กมันหน่อยเด็กไม่ได้เกิด
เรียโนเมสซี่ด้วยนะ ร่างโหดด้วย
เออเดี๋ยวเมสซี่ลงเลยเลย
เอาสิบนาทีพอเนาะ
อ่ะฮะ แต่ได้ได้หมด
excellent excellent หมดเลย
รีบเลยดีกว่ามายังไงก็ชนะเหมือนเดิม
อืมใครรู้ใครรู้ว่าปรับจุดโทษอะไรยังไงก็บอกผมหน่อยนะครับ
ไม่ต้องปรับจุดโทษด้วยเอาผมไม่เป็นวะ
เออนั่นแหละกูถามคนดูไปก่อนเผื่อคนดูมันตอบ นี่นะ
เขียนมา
ก็ชัวร์แล้วดิไอ้ซอนปกติเก้าเก้านี่ไปหนึ่งร้อยละอัพใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบฟอร์มมันดีหรือเปล่าวะ
กดเลย
ไม่เห็นมันเลย
ไม่มันนานจังวะ
เออมันนานแท้
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วย เกลียดเปลี่ยน
ไฟกูก็เหมือนเดิมแหละ
เกลียดเปลี่ยนชื่อ
เป็นชื่อว่า
ใช่
ไก่โดนตบ
โอ้ยอย่างนี้โดนตบนะ
ไก่โดนตบ
ลองโดนไก่ตบละกัน
ชื่อนี้เหมาะนะเนาะ
ลองโดนไก่ตบละกันระวังเลยระวังโดนไก่ตบ
เหมาะสมครับท่าน
ผมได้เริ่มยาวแล้ว
ยาวนานแล้วแหละมั้งกูว่า
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวให้ดูให้ดูทีมไอ้ไก่ก่อนนะครับ
แล้วว่า
เนี่ยเฮ้ยซาร่าอีกหนึ่งร้อยแล้วเหรอ
อืม
อ๋อมันบัฟนี่หว่า
เอาใช่เหรอเดี๋ยวเพิ่งสังเกตมันร้อยหนึ่งแล้ว
ตอนแรกมันเก้าเก้าใช่ไหม
เออมาเก้าเพิ่งมาสังเกต
เออมันบัฟมันบัฟนี่หว่า
ถ้าพี่มีพูดนะไม่รู้นะเนี่ย
ซอนพี่ก็ร้อยหนึ่งน่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ ซาร่าปีกขวาเจอซอนปีกซ้ายหน่อยเป็นไง
อืมแบบ
เกี่ยวนี่มามาเล่น
อืมเอ็มบัปเป้
บิดเคอร์เลอร์
โอ้โหเอ็มบัปเป้แล้วกัน
ร่างนี้ไม่มีบิดเคอร์เลอร์แต่ก็บิดเคอร์เลอร์ได้เหมือนกัน
อืม นี่ชื่อใหม่มา ตบเลย
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of
ที่ทำไมแล้วจอยเริ่ม แตกได้ไงวะ
มันโดน ทับโทรศัพท์ตก
football to which we look forward immensely.
อะไรเงี้ย แต่ดีที่มันแตก
It's hardly a surprise that everybody has come here in their
แค่นี้
ไม่คุ้ม
droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading
แป๊บเดียวเองแตกละ
ดีแป๊บเดียว
up to it.
เฮ้ย กระตุกนิดหน่อยนะครับ
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
มาดี เฮ้ยลืมเปิดเสียงเปิดเสียง
The atmosphere is amicable, the
ทำไมกูไม่มีเสียงวะ
เออ
conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
ไป โอ้ไม่หลุดวะ ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยนะครับผมก็ไม่เล่นเล่นไม่เก่งหรอก
มึงกลางอยู่แล้ว
Really is quite a sight to behold this. It
ก็เล่นเก่งกว่ามึงอยู่
feels like a big game, it looks like a big
<laughs>
โอ้เคลียร์ว่ะ
game. Mind you, they all
สุด
เน้นเปิดบอลนะครับผมเพราะว่าต่อบอลไม่ค่อยเก่ง
do at this ground.
มาดิ
If you're just joining us, we are
โอ้
หลอกหลอก
already underway.
บังโมว่ะบังโมเปิดมาดิบังโมเปิดด้วยซ้ายดิ
Mohamed Salah.
อ่าโง่
โอ้ยไปสู่
หลุดว่ะ
Hernandez defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้เด็ก หรอก
บุกโอ้ ฮาเลนบุกบุกเบาชิบหายเยอะ
Up to meet it! Oh, denied brilliantly!
ฮาเลนมงอะไรอย่างงี้วะเพื่อนอยู่
Haaland is offering a wry smile there.
อ่ะอีกรอบไป เมสซี่อุ้ยเยอะหม่งทำไมวะ
And that has earned a reprieve for the time being.
เมสซี่กำลังเฉือน แล้วเมื่อกี้
นี่กากไม่ต้องมาแข่งหรอก
เฮ้ยแต่ว่าเมสซี่วิ่งดีชิบหายอะ
Size really matters, and it's time to make it
โอ้ย หาย โดนมือหมัด
ไปวีแชร์เปิดมา
matter now.
เรียบร้อย
อุ้ยเกือบ
มันจะ เรียบร้อยเฮีย
Thailand given another corner.
เปิดแบบเปิดอย่างชิดเลย
กูกูเปิดปุ๊บกูได้หม่งเกือบทุกรอบอะไอ้เหี้ยเนาะ
แต่ก็ไม่ได้กิน
Corner number two then.
เอา ตัวขวาดีกว่ามีไหมวะไม่มีวะมีแต่เปิดซ้ายอะเมสซี่เปิดแล้วกัน
ไม่ใช่เปิดดีเลย
เออเปิดดีอะเมสซี่อะ
เปิดโค้ง
แต่มันที่จริงต้องขวาไงปิ๊กเนี่ยได้หม่งเกือบทุกรอบ
ไม่เข้า
That's just playing it safe and simple.
ไอ้เหี้ย
โอ้นินจาเต่าลวงเลย
เออ ชิบหายละ
And now a sudden chance to counter.
เออไปไหน จ้าไม่ได้กินแล้วแบบเนี้ยเฮ้ยไม่ได้วะเออ
โอ้เฮ้ยเอาเอออีกแล้ว
ฮาเลนวิ่งดีเพื่อน
Can he get it through? Haaland!
โอ้ยฮาเลนทำไมจับจับบอลแบบนี้วะ เฮ้ย
And he gets rid in a hurry.
โอ้ฮาเลน เอ้ย
Oh, it's a nice idea, but the
ส่ง
ไม่กลัวเอ็มบัปเป้มาแทนหรอก
execution was lacking.
ปังหุ้ย
Hits one!
ยิงไปติด มุมยิงยากเลยนะเมื่อกี้
Thailand are applying all the early pressure.
เล่นก็อาจจะยิงไม่ถนัดเท่าไหร่
Well, they've made all the inroads and their confidence is taking on a growth spurt.
ส่ง อ่านไม่ไม่ ส่งโอ้ส่งก็จบแล้วเมื่อกี้
ส่งไม่ได้
It's a decent chance to counter-attack.
อืม
เฮ้ยไปอุ้ยนิดเดียว เองอ่า
And the pass is intercepted.
อ้าว
Oh, he'll be annoyed with himself for not getting
อุ้ยอย่าให้มงอ่ะ
โอ้ทำอะไรมันวะไม่เป็นมุงหรอกมันจะวิ่งไปข้างหน้าทำไม
there.
เอาวีแชร์เนี่ย เฮียเปลี่ยนขี้เกียจเปลี่ยนตัว
Thailand have their third corner.
ละโอ้ยเปิดเปิดผิดว่ะหายละ
ไม่ได้กิน
มงให้โอ้ยเฮีย
Madrid can start a counter here.
โคเบลยังใช้ตัวเฮียนี้อีกเหรอวะ
มันดีอยู่นะ
ก็ตกว่ะสวยไป
Son Heung-min.
โอ้ยสอน
Mohamed Salah.
สอนเชียงมิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหลุด
And here's the chance to counter. Maradona is flagged offside.
สวยแล้ว อ่า
ไอเตี้ยเหรอจะหลุดไปได้
เอ๊ะถ้ามีรับหน้าเมื่อกี้ได้ยิงแล้ว
อืมกูรู้ไงว่าล้ำหน้ากูเลยปล่อย
หืมอืมโอ้ย
เอ้าพูดจริงเลย
อืมไม่ได้
ไป
Gets his pass.
โป้ง
Haaland!
โอ้อย่างนิ่งแบบนี้นึกว่า
เบาเลยวะ
ขี้ไม่ได้กิน
And he has
หรอก
มันมันไม่ติดไอเนี่ยหลอดหลอดม่วง
kept it out somehow.
ไอ้เหี้ย
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
เว้ ย มาดิคอตาริเก้
Looking for options for movement.
ซาร่า
Oh, no joy this time.
โอ้ แต่ว่าบางโมตอนนี้หัวโล้นแล้วเดี๋ย
นะ
โกนหัวแล้ว
ซาร่า
เออ
ดูอ๋อร่างใหม่มาเยอะเห็นแล้ว
เอ้ย <laughs> ตกใจหมดก็นึกว่าหลุด
No goals as yet.
อ้าว อ้าววะ
ไม่ได้ กิน
Interesting ball. Now it's Bellingham.
เออเฮ้ยไม่ได้ยิง
And smartly reclaimed.
อ๋อเฮีย
Goes in for the header!
โอ้ ไอ้เหี้ยลุมโหมง
ใช่ทำไมชลามันโกนหัววะ
He will be livid with himself.
Thailand's just served up a
เปลี่ยนตัว เองมั้งกูว่า
จะ สืบทอดซีดาน
reminder of how good they can be on the break.
หรือ เปล่า
แต่กูว่า โกนหัวแล้วรู้สึกว่ามันเท่ขึ้น
Their method is clear.
ผมหยองมันไอ้นี่ละเก่าไป ละ
Costa Curta.
ดอดดาก
Beckenbauer.
อืม
ดักแล้วไงวะ
Oh, easy pickings there.
ดักแล้วยิงได้ไหมล่ะโอ้
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ปิ้ ว
Can he put it away?
กูตัวมันเอ๋อ
ลีโอเนลเมสซี่
ได้แค่ลูกเดียวแหละ
ดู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 เนี่ย ดูไก่
Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very
เอ้ยเนี่ย ลีโอเนลเมสซี่บอก
ได้แค่ลูกเดียวได้
อาร์เจนตินา
strong pressing wave.
แค่ลูกเดียวได้แค่ลูกเดียว
แชมป์โลกอะครับบัลลังก์ดอร์แปดสมัยอะ
มันมันมันก็มาแค่ลูกเดียวแหละ
บัลลังก์ดอร์สี่สมัยติดด้วยเมสซี่
โอ้ยยิงสองลูกโคตร
โหดชิบหาย
The goal scorer for Thailand.
ชีวิตจริงนะ
Thailand draw first blood here.
แชมป์โลกอะมาดิ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
อย่างขี้ ไก่ยัง สู้แชมป์โลกได้
he's always the number one contender, and he's done it again.
ไปอาเล่น อาเล่นเปิดยุค
Thailand have really been terrific at snuffing out the threat.
สมัยใหม่หน่อย ยุคสมัยใหม่ได้
Now for something different.
เริ่มขึ้นแล้ววันพี
Forwards and with intent.
เฮ้ยไปอ้าวเลียเนลเมสซี่ปิ้ว
Messi, chance! Now, who's going to be first to this?
เออไม่ดีดีวะเมสซี่
ไม่ดีจับได้
Oh, terrific save from the keeper.
ดีดีกว่าร่างไอเนี่ยไอ้เหี้ย
I think he's done great
จับได้อ่ะ
ร้อยหกอะ
there, both reading it and dealing with it.
ครับตึงๆอะลีโอเนลเมสซี่
จะจับได้อะจับได้อ่ะไม่ได้กิน
ไหนกูดูก่อนกูได้อ่านไหมวะ
So their fourth corner of the game.
จะไม่ได้อ่านสวยเลย กำลังมันกำลังมันได้รีวิวเมสซี่ด้วยมงเฮ้ย เหี้ยแต่มงได้แต่ก็มงไม่ได้วะ
That has been knocked clear.
ไอ้เหี้ยทำอะไรวะ
อ้าวหลอนเอาหลอนเอาเนี่ยทีมกูมีเมสซี่ปุ๊บทีมมึงหลอนเลยอะเนาะไอ้
Mbappe.
เหี้ย
And now they can spring out of defence.
เนี่ยเนี่ย
อืม
ใช่ปะทีมกูมีเมสซี่ปุ๊บทีมมึงสู้ไม่ได้เลยวะ
โอ้
บารมีมันสูงไอ้เหี้ยจริงนะ
เลิกโม้เหอะ
จริงนะบารมีมันสูงเกินไป
อืมตัวกากา
That's a shade optimistic.
อ้าวตัวกากาไอ้สัสยังมึงโดนอีกลูกไปสั่งสอนไป
Good spot, he's seen the run.
ยังไม่รู้เลย
เฮ้ยเบกินบาวเออร์
Musiala. He steps in, and that's the end of that.
เฮ้ย
อะไร
เอ้า
โอ้เออไอ้
And that's another good
อะไร
เหี้ย
win of the ball.
ส่งให้ใครวะน่ะ
Messi receives it in a wide position.
เฮ้ยเหี้ย
อืม มูทีเดียวกระเด็นเลยโคตรกระจอก
แต่ก็ไม่ล้มไหมล่ะ
แล้วจะกระเด็นเลย อ่ะ ฉันเลยเบาแตะโอ้โห
There will be a throw-in.
โอ้ดูตัวมึงกับตัวกูก่อนเถอะ
มันนึกว่าเจตนาทิพย์
ไอ้นี่ไอ้นี่มันแข็งแค่เจ็ดเจ็ดสิบสามเองมั้งแต่เจ็ดสิบสามมันก็ ถือว่า
Thailand really should be
อ๋อไอ้เหี้ยส่งผิด
แข็งอยู่นะ
happy to let this half run out now and, and go again second.
ไม่ได้กินเลย เออ
อุ้ย
No, he wasn't being taken in by that trickery.
ทำไมเมสซี่ หลอกแบบนั้นวะ ไม่ไม่ double touch อะถ้า double touch มันก็สวย ละ
Well, the defence proved infallible then,
บู๊อะไร อะไรอะไรเออ ละ
but that won't
ไอ้เหี้ยส่งเลยไม่
นี่มา
be the last they'll see of him.
น่า หรอกไม่น่าเล่นเลย
อย่ามาทำเซียนแบบเมสซี่สิไม่ได้ เองกับพี่มันคนละเบอร์กันน้อง
And that is a little undercooked.
ถอยหลังเลย
ฮาลันมั้งมงโอ้มงไม่ได้วะ
Oh, well played, well sorted out.
เฮ้ยชิบหายละอะไร
Beckenbauer. He's a sharp little ball here.
อะไร เตะไปดิ
Well, there is a look that says it all.
โอ้
A piercing stare.
ขอสักสองลูกได้ไหมสวยๆเมสซี่หน่อย
ไม่ได้หรอก
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
สวยๆเม สซี่หน่อยเฮ้ย
That's headed upfield.
โอ้ไม่ได้แดกแล้วอย่างเงี้ย
Ter Stegen can claim that.
เปิดกู นึกว่าส่งให้โก
มันไปมัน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 เปิดไม่ได้
เออในมาเปิดโคตรขี้กากเลยนะ
Hakimi.
เอา
He's picked his way through.
เอา
Oh dear, less said about that pass the better.
เอาสองรอบไป
And if you have just joined us, still just one goal between them.
ไม่ได้กินละแบบเนี้ยไม่ได้กินหรอก
one nil the score.
เปิดได้วิ่งไปได้
เตะ ทิ้งไป
Pass is just off target.
หมดเวลาการแข่งขัน
Gabriel with the clearance.
ครึ่งแรก <coughs> จากเลโอเนลเมสซี่นะ ส่งมาส่งมาเออเฮียวะเปิดมา ขอบคุณนะ
Neymar plays it in.
มันเปิดกลาง
And that has earned a reprieve for the time being.
เอ้ยมึงรอบอลทำไมวะซอน
And the referee brings the first half to a close.
เอ๊ะหนึ่ง ศูนย์ อีกลูกโอ้อีกครึ่งอีกครึ่ง
Oh, it's a half which has uh,
หลัง
ไม่ได้กิน หรอกข้างหลัง
simmered along nicely,
โอ้ไม่ได้
ข้างหลังครับ
warming up to what may be a more open second half to
ไม่ได้ยิงกู เลยเบส <laughs> ยิง ศูนย์ลูกอ่ะไอ้ เหี้ย
เปิดเลยใครเป็นตัว
follow. What have we learned from the first
เดี๋ยวกูดูก่อน
เออเป็นตัว กากว่ะ
forty-five minutes?
Well, I think the scoreline offers a fair
ให้คนดูเมส ซี่
เฮ้ยกากากเขาอยากดูหรอ
reflection of the level of endeavour from both teams.
ร้อยหกไอ้เหี้ยเยอะที่สุดในเกมอ่ะ
I think
โอ
ไม่โม้
้
they lead because they did most of the probing.
ดีกว่า เอ๊ะมันมีอีกตัวหรือเปล่าวะที่ร้อยหก
มีอีกตัว
A little more penetration, I
ตัวไหนวะ
จำชื่อมันไม่ ได้
think, should help them get the job done.
เอ้ยเบเบลลิงแฮม แต่ว่ามันไม่มีบูทไม่มีอะไรเลยไง
Thailand leading one nil at the break.
ไป
So we're already into the second period.
หื อ อาจจะต่อบอลไม่เก่งนะบอลดูแบบผมก็ไม่ใช่สายต่อบอล
Thailand carrying a one-goal lead.
นะผมสายแบบ เคลียร์บอลยาวอะไรเงี้ย
Haaland.
อุ้ย
ไม่แหลกว่ะอะไรวะ
อ่า อ่า
And again, they run up against stubborn defending.
อ่าเอออะ เอ้ยแฮนมันอะ
มันไม่มีแฮนด์เฟสอ่ะ
เกมกันหลัวไอ้เหี้ยแฮนตั้งหลายรอบไม่เคยแฮนเลยเอ็มบัปเป้
Mbappe. And that has been clubbed away.
ดำ ดอทคอม เลย
Madrid have it back and they can go again.
อ่า อ่า
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
ไม่เรียก อ่ะ นี่ไงไม่เรียก
โอ้ ทำไมเมสซี่ไม่วิ่งอุ้ยสวยว่ะเชี่ยเมสซี่
ไอ้เหี้ยแย่งได้เฉยนี่ไงขอคืนบ้าง
Mbappe.
เฮ้ย
Madrid are looking to break at pace.
ชิบหายแล้วตัวกูวิ่งช้าด้วยโอ้โหเฮ้ยไม่วิ่ง
Maradona.
อ่ะ
He has found a real chance!
มันไม่เอาบอลอ่ะยิงโง่
And in again.
โอ้ ย
อะไร โง่อะไร
They've done it!
ยิงโง่ชิบหาย
And the second half is off to a flyer!
รอบแรกยิงอย่าง โง่ไอ้เหี้ย
เอ
โอ้ยเอ็มบัปเป้ว่ะ
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this
เหี้ยกระจอก เอ๊ะ ปะเป้
ไอ้เหี้ยรอบแรก
time.
ยิงไม่เข้าโคตรโง่นะ
Well, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not.
ถ้าไม่มีตัวซ้ำอ่ะไอ้ เหี้ยไม่เข้าแน่นอน
Just anticipate a goalkeeping pattern, the spillage, and sometimes you'll get lucky.
<laughs> ยิงโง่ยิมหายเนาะ
It'll come your way.
โอ้มุมมันไม่สวยเนาะ
เฮ้ย
ขนาดนั้น
Madrid have the equaliser and
ยิงได้ก็แปลกละ
โอ้มุม เหี้ยอะไรจอๆเลย
we're all square.
โอ้ตัว จ่ออะไร
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh,
มีมุมเล่นเลยเมื่อกี้ออกไปเฉียงจะ ส่งจะส่งให้ นี่
I still haven't moved.
อุ้ยกูได้แล้วไม่ถูกโทษแล้ว
And Messi! Gabriel spots it and intercepts.
โอ้ย
Now it's Bellingham.
เอาเรียบร้อยเฮ้ย
Cleared away. Madrid can breathe again, just.
ไม่ได้ มีแต่ลูกหวาดเสียว
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled.
ใส่มา ใส่มา
That'll have stirred a little.
อ่าเรียบร้อย
Speculative strike.
บิดเคอร์เลอร์
จะบิดหน่อยจะบิดหน่อย
<laughs> บิดเคอร์เลอร์ไอ้เหี้ย บิดแบบนี้ไม่มีแรงนี่หว่า
Well played. That has snuffed out the danger.
เออ รถมันไม่แรงใช่ไหมบิดไม่ไป
ไม่มีเบียร์ ไอ้เหี้ยใจยังกาก
บิดไม่แรงบิดไม่ไป
Mbappe. Now it's Mohamed Salah.
มาบิดเคอร์เลอร์อีกรอบไหมบิดเคอร์เลอร์
โอ้ขันมันบีบไม่ได้หรอกมันขนาด เนี้ยมันจะบีบได้
Oh, he's caught him there. It's a
เอ้าฟาวอะไรวะ
เอาฟาวดิจะบีบให้เลยยังไม่เกี้ยเสียบเต็มขา
free kick.
เอ้ยมึงเสียบกูเป็นโมแบบเนี้ย
เนี่ยพี่จะเสียบได้
เป็นโมแบบเนี้ยมึงเสียบกูแน่
เนี่ยเสียไม่ได้เสียเลย
เนี่ยเห็นไหม เร็วเนี่ยเมสซี่วะ เมสซี่ปีได้
โอ้เหี้ยตัวเอ๋
ไป
Could have been dangerous, but it came to nothing.
ไม่ไป วะ
ไม่สวยเนี่ย
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
ไม่ได้แดกแล้วอย่างเงี้ย ใช่ไหม วู
Thailand clearly should have gone for the easier pass.
้ ล้ำหน้าด้วยประเด็น
เออ
Now they'll have to quickly regroup.
โง่ชิบหายล้ำหน้า
อืม
ปีกซ้ายมันคือใครวะ
อ่าเนมา
อ๋อ
เนมาจูเนียร์
ลางซานตาส
ร่างไม่ชอบสุดแล้วร่างเนี่ย รู้สึกว่ามันดีอะ ร่างแจงโคตรจะ ดี
That's been cut out, well played.
มันมีอีกร่างหนึ่งอ่ะร้อยร้อยสอง
There really wasn't very much in that.
ร่างนั้นดีสุดละ
Not far away from being a telling final ball.
อ๋อ
Thailand clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
ทำท่าเยอะไม่ได้กินละท่าเยอะ แบบนี้นี่มาเอ้ย
It was always
โอ้ไม่ได้กินหรอก
Looks to the finish!
นะ
เหี้ยเกือบโดนไล่
ชิวๆเลยอ่ะ
แต่
กูไว้ใจโกกูว่ะ
And kept out
เฮีย
โอ้เกือบแล้ว
by the most
ไว้ใจ
ก็
elastic of
โกกูอ่ะ
เกือบแล้ว
saves.
Really anticipated that well, didn't he?
อีแบบนี้ไม่ได้กินมัน ต้องปั่น
ก็เกือบแล้ว
เกือบตรงไหนปัดได้ชิวๆ
ถ้ามีสกิลบีให้เลยเนี่ยโดน ถ้า
อืม
โอ้เรียบร้อยไม่ได้นายไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
That has been knocked clear.
ไม่ได้เข้าเฉย
Thailand can counter promptly here.
อ่ะ
Now it's Bellingham. He's found a way through.
อืมเราบีบไม่ได้อีก
Lovely feet. Excellent challenge there, uncompromising.
เฮ้ย หมุนไม่ได้วะ ทำไมตัวพี่มัน วิ่งช้าแปลกๆวะ
Defence just about came out on top, but they were certainly tested.
ไม่ได้ละ พี่บังโมอย่าบังโมเข้าแซงใน ได้สวย
Oh, that's wonderful alertness.
มันกระแทกเมื่อกี้ตัวยังใหญ่
And out to safety.
หนักไม่ไหว
สวย
เออ
เมสซี่ยังดีจัด
Looking to set free a runner.
โอ้ โอ้เฮีย
Well, you would hope for some movement off the bench, Peter, knowing you get an extra sub in extra time.
ไป สวย โอเคเกมดีๆ
อืม มีคนเรียกชื่อพี่
Well, the runner's been sold a little bit short there.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
อุ้ยเท้าที่ไม่ถนัดนะเนี่ยยังเปิดได้อะ
ตัวอะไร
เมสซี่
Gabriel kept aware, and it is reclaimed easily.
อืมล้ำหน้า
ไม่อืม
โอ้กูดูทรงจุดโทษอีกว่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่เอาพี่ไม่เอาออกวะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอฮะ
อ่านออกแต่แปลไม่ได้
อ้าว
ไม่ต้องอ่านได้แต่แปลไม่ออก อ่ะไม่ ฟาวอ่ะ
Gabriel gets across and deals with it.
โอ้ยเหี้ยอ้าวโง่
เอาเอออ้าว
And that's been won straight back.
ใครวะ
ไม่รู้
ไม่ตอบไม่เอา
ตัวแม่ไม่ให้ตอบ
Whatever he had in mind, that was not it.
อ่ะทำไงอ่ะ
Well timed, excellent interception.
ปาก อือ
Could move up a gear here.
อื อ
Bit of a communication breakdown there, it seems.
ไม่โทรศัพท์พี่มันไม่มีเสียงเกมอ่ะ
Danger averted for now.
โอเคเหรอ
ไม่มีเสียงเกม
เพื่อหรือเปล่า
And it's Neymar.
เป็นมาสูง
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
อุ้ยสวย
This game
ไม่ได้กิน อ่ะ
could yet yield a winner.
หลอกอะไรดักแล้ว
โหแม่งเอ้ยดูดีชิบหาย
It's a pretty loose pass.
อะไร
Hakimi.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
เป็นไปเรียกแม่ กูไป อ่ะอ่ะ หลุดว่ะ โอ้หลุดแบบนี้โอ้เอ้ยไม่ได้กิน
ไม่ได้ยิงงี้เอ้ยอะไรวะ
โง่ไอ้เหี้ย
And he's cleared it out of harm's way.
เอ้ยบอกแล้วอย่างโง่ชีวิตอ่ะ
แล้วลามันเออ
And he was quick to react.
กูไม่น่าส่งให้มันเลย
ไม่ยิงจังหวะแรกเหรอ
ไปสปอร์ตของกู
เฮ้ย
ไม่มั่นใจว่าเข้าไหมก็เลยแบบไม่โอ้โห สวยสับแบบนี้
That looks a good ball through.
อุ้ยเกือบเลยละเมื่อกี้
Two added minutes has been indicated.
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
จุดโทษ
นี่เอาออกดิพี่ไปดูที่เขียเอาจุดโทษออกโทรศัพท์ไปเครื่องก็มีไม่ใช้ดูเนี่ยสับก็เปิด
มันไม่ทันแล้วมันปรับอย่างนี้ไปแล้วมันปรับยังไง
แล้วรอบหน้าไง
อ่ะต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีจุดโทษก็ได้มั้งเนี่ย
There's the shot!
โอ้
It's loose and there's a race for the ball.
<laughs> ยิงอะไรแบบนี้ไม่ปั่นวะ
That's going to go a long way. Now it's Maradona.
เบลลิงแอมไอ้เหี้ยมึงปั่นไม่เคยเป็นเลยเนาะไม่หัดไม่หัดฝึก
เด็กกาก
The ninety minutes are up, thirty more to come.
เด้อเบลลิงแอมเด้อ
ไม่ทำไม
Well, look, this has been a, a hard-fought encounter, Peter, so
เหมือนวีดีให้ความไม่เหมือนวีดี กันยิงแรงว่ะ
ใช่
วี ดีแฮม
mistakes are far more likely
อืม
จะ
มัน
over the next
เป็นที่
ปั่นอะไรไม่ เก่งเฮ้ยมันมีครึ่งไอ้นี่อยู่เดี๋ยวต่อ
thirty minutes.
So to
เวลาเลย
นะ
clarify,
And now,
เฮ้ยไปหนึ่ง
extra time will
all members of the
ตัวกูมันจะหมด
follow.
crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our
พลังแล้ว เปล่าวะเมสซี่เหนื่อยไว้ได้
อืมยัง กระจอกเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยน
birthday boy a very special
โอ้ยเหี้ย
คน
birthday.
เอ้ยตัวเหนื่อยเต็มเลยว่ะอืม
แต่ทำไมอ่ามาราโดน่านายยิงไหววะ
เปลี่ยนเป็นกองหลังแล้วกันจะเก็บเมสซี่ไว้เพราะว่าเราจะมารีวิวเมสซี่กันนะครับผม
ในเปลี่ยนกลางครึ่งเซตอะกลางน้ำไม่ไหวเสียตัวเลยไม่มีใครไหว
แล้วก็เอาฮาแลนด์ออกอืมโอเคแค่นี้แหละมา
ซับไปนี่
เผื่อเมสซี่ยิงได้อีกสักรอบ
นี่หาส้นตีนเหรอ
เมสซี่วิ่งไม่มากนะครับผมแต่ว่าเขาใช้สมองไอคิว
มันมาคัดมันมาคัดไกลตัวเนี้ยอย่าบอกเลยยิงแรง
แต่คนแต่กูชอบเห็นคนใช้เมสซี่เอาเอาไปอยู่กลางตลอดเลย
เมสซี่กลางดิ
แต่กูรู้สึกว่า เล่นไม่ค่อยถนัด
Substitution for Thailand, number two,
เดี๋ยวเราจะลองเอาเมสซี่มากลางมั่ง
Franz Beckenbauer.
ถ้ารอบหน้าถ้ารอบนี้เนี่ยอาจจะ
Number eight,
So our quest to find the winner
Wilshere.
เอาเมสซี่มา
continues.
Number three,
แพ้ น่าจะแพ้แหละ
Gabriel.
Number twenty-four. Mbappe!
เอาเหี้ยออกมาดิ
เอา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 ไ
Mbappe!
เอ๊ะ
Coming on the field,
อ้เหี้ย เอ อไอ้เหี้ยกู
Well, he got rid because he was under pressure.
ไม่เป็นสูตรไม่เป็นสูตร
Rodri.
คิดไปแล้ว
เกือบแล้วไหมล่ะมึง
Jorginho.
twenty-two,
อ่า
Jorginho.
That looks a decent ball.
ไม่ได้แดก
Number
จอจินโย
Rudiger.
Threads one in, and he's intervened well
Number eleven.
อ๋อล้ำหน้าอีกแล้วอะไรล้ำหน้าล้ำ
there.
หน้า
Oh, he's managed to get himself offside.
แต่เมื่อกี้มันโหดนะมันถึงยาเทคออกมาแบบออกมาหลอกคู่ต่อสู้ไงแล้วพี่ยิงไกลมันก็นะ
เฮ้ยถ้ามีถ้ามีตัวเติมนะเมื่อกี้นะมึงนะ
อืมไม่ได้แดกหรอกเอาเติมเมื่อกี้ยิงไม่ได้
เฮ้ยยิงไม่ได้ได้ไงโล่งๆไอ้เหี้ย
โอ้ยิงไม่เข้าเมื่อกี้
ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ก็ไม่ใช่นักบอลแล้วกูว่าไอ้สัส
ตัวเติมเมื่อกี้ โดนมันแย่งไปดิ
Pass somewhat off target.
นี่มันหมงทำไมวะ
Hernandez clears.
ยิงเลยแล้วกันมันใส่แล้วอือ
Has a look and has a go.
อ่าอ่า
Yes! He's done it!
อ่า
And that has raised the roof!
ดู ดูดู โคตรสวยไอ้ที่ไอ้ที่สวยว่ะไอ้ที่สวย
อะไรวะ
เปลี่ยนทางบอล
Uh, whose goal is that? Big deflection.
ไปดูดูดูโคตรปัดอ่ะ
That's one for the dubious goals panel.
ไอ้ยิงแบบไม่มีอะไรนะเนี่ย
บิวเป็น
ปุ๊บ เปลี่ยนทางบอลให้กู
แพ้ว่าทีมตัวเอง ดูเมื่อกี้ก็
เอาต่อนะน้อง
So we have a breakthrough.
ยิงไม่เข้าไอ้โก้แล้วต้องจับได้อะ
Now how will things develop from here?
ร่วมมือกูนี่หว่า โถมึงร่วมมือกูนี่หว่า
And it's Salah.
วู้ฮู้อะไรเอ้ย
Maradona.
มันหลุดได้ไงอ่ะ ตัวกูเริ่มเริ่มแปลกๆแล้วนะ
The ball is loose and the chase is on.
เธอช่างเริ่ม แปลกๆกับฉันแล้วนะ ทำไมไม่แย่งอ่ะ พี่พี่แปลกๆแล้วพี่
Aimed beyond the defence.
บางโม ไม่มีมุมหรอกพี่เอ้ยส่งเถอะ
Messi.
โหเมสซี่หลอกสวยแล้วนี่นี่แต่ว่ามุมมันไม่ได้
Forward it goes. And here's Griezmann.
เชี่ยดูเปิด
เนาะ
Griezmann with the cross.
เฮ้ยเอ้า แปลกๆละคิดมัน ออก
Ball's over the line, and it is a corner.
เราต้องยื้อเวลาไว้
ไม่โดนทีมตัวเองยิง
ปรับเป็นเนี่ย defense ดี กว่า
It's their second corner of the game.
ป้องกันเพื่อความชัวร์นะครับผม
โดนทีมตัวเองยิงไม่อยากบ้า
Gets his head to it!
เอ้า
โอเค คิด มัน
No, not the best of headers.
คิดมันอย่างโง่เลย
โอ้ยมุมมันหม่งยากแล้วล่ะ
โดนกาก
อ๋อโรนลโดอ่ะเอามาทำไมวะน่ะเห็นโรนลโดแล้วแบบ ชื่อขี้ไก่อะไอ้เหี้ย
เนี่ยรู้สึกเหมือนเมื่อวันนี้เล่นเราวันนี้เล่นโรนลโดยิงได้หลายลูก
Hernandez cuts it out. Rudiger promptly onto that, and that is that.
ทำไมเล่นกับกูไม่เคยยิงได้ หรอ
ไม่รู้มันบักหมด
เจอเมส ซี่มั้งเนี่ยเจอ
Truthfully, it was hard to see any
skill เมสซี่
เออลูกเดียวเป็นว่าเมสซี่อ่ะ
better outcome there. He won't be happy with that one.
โอ้โห
ไม่
Well, the idea was a good one.
โอ้ยส่งไม่ได้หรอ
The execution of it,
Minute added time.
ไปก็ดีเหลือเกินวะเอ้า
not quite so.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
โอเคเพื่อความชัวร์ เตะไป เฮ้ย
They've got to make this nice and quick.
And he's picked out the run.
อืม
อยากยิงไกลสักลูกว่ะแต่เมื่อกี้โดนยิง
Half-time, extra time.
What's the
Yeah, ninety minutes long gone, fifteen of an extra thirty
ให้โดนแบ็คตรงกลางยิง เอง
เปลี่ยน ทางให้กูอีก
have also gone, and the search for a winner is
เข้า
เปลี่ยนวิถี บอลแบบขั้นเทพ
still on. Truly, this is a punishing game on bodies and heads and minds.
เฮ้ยสวยนะเมื่อกี้ assist สวยมากเลย
The outstanding question, the only question,
นี่ก็สวย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
is there still room for one last bit of drama?
เฮ้ย ใจเย็น
อ๋อเฮียมึง
ไป
And we are
วิ่งวนทำไมไว้ควาย
ทราบ
already back underway.
เอ้ยเอาจะรีบวิ่งดินี่ไงแบ็ค
And Messi!
มัน มันไม่ปั่นเพราะว่า
And that would have been game, set and match.
มันมุมไม่ดี
Messi has reacted in utter shock here. For him, the keeper has pulled off the impossible.
Maradona.
เฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าไหลกลาง
Oh, it's a sweet ball, that.
อ่ะโอเคมุมปิดละ
โอ้ลุงโน่วิ่งหรือกระดึบไปไอ้เหี้ยวิ่งไม่ทันฟานได
Well, that's well spotted. Well, he was clearly disappointed with that pass.
ปันไดมันตัว ใหญ่อะได้เฮียแค่เอาบังก็จบแล้ว
Look, the game is full of ifs and buts.
ไป
If only the, the pass could have completed its journey.
โอ้ ไม่ทัน ไป
That's a little off target.
มาเลยได้พี่
That's a nicely measured pass.
เฮ้ยเรียบร้อยมันปั่นแบบ
ปิ้วเฮ้ย
Son Heung-min!
ปั่นมาก็จะ
They've got to be quick to recover this.
เบลลิงแฮมอีกรอบเฮ้ยไม่ได้
There's some great running on show here, but ultimately there
เฮ้ยชิบหายละ โอเคไม่ได้ละ
โอ้ยควายเอ้ย
was no way through.
เออเมสซี่ปล่อยบอล
Oh, he'd have done well to reach that.
อ่ะเรียบร้อยเฮ้ยเกือบ
That has ended up in no man's land. Bellingham, nicely weighted ball.
อืม
โอ้ยมุมปิด
Thailand certainly don't need to overcommit now.
แม่ง
Their priority lies further back.
อยาก double touch จริงๆอะไม่ได้ละ
And he cuts out the supply.
พลิก
Now it's Messi.
อ่ะ
อ้าวสวยอีก
โอ้
อืม กระเด็นเลยเหี้ย
That a foul?
โอ้ยเอ้ย
Yes, the uh, referee's given it.
มันกระเด็น เลยจุ๊บปากหมากระจายเมื่อกี้อ๋อโดนเลย
มึงทิ้งมึงทิ้งมาทั้งตัวเนาะไอ้เหี้ยดูดิดูนะดูนะ
He knew what was coming. That's a yellow card.
เป็นตัวอะไร
แม่งทิ้งทิ้งมาทั้งตัวดูดิ
เป็นตัวอะไร
กระโดดมาใส่กูเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เป็นใครจะไม่กระเด็นไอ้เหี้ย
มันก็มันกากอะเตี้ยเอ้ยตัวเท่าหน้าอกมันเข้ายี่สิบบาทเลยยิงแบบ
เป็นใครจะไม่กระเด็น อ่ะ
เฮ้ย
เกือบนะ
Decent hit!
เรียบร้อย ว้า
And it's in!
เอ็มบัปเป้ผมเข้าได้ยี่สิบ บาทสามหนึ่งไปดิ
Two up and threatening to pull clear.
คิเลตเอ็มบัปเป
อ่านให้
้
ไม่ตึงเท่าไหร่
เมสซี่คนเหนื่อยดูดิ
Two up and very little time left.
คิเลตเอ็มบัปเป้ไปดิ
Surely this is it.
Well, that's a really bitter blow.
หาดู
I think it's going to be very hard for
หาช่องก่อน ลงเลย หาช่อง
เรียบร้อยครับผม
So that's it. It is all
จีจีนะสาม
แกะแกะ
over.
ดูหมาช่อง